บิวตี้-ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล เด็ก 18 ปี ดีกรีนักเรียนอังกฤษ คว้ามงมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 เรียกได้ว่าปังแบบฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะ สำหรับคุณโยวี วีนัส หรือคุณโยผู้จัดการดารา ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 ประกาศความยิ่งใหญ่เนรมิตเวที ทุ่มงบกว่า 7 หลัก จัดงานประกวดมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 ค้นหาสาวงามระดับจังหวัดสู่เวทีระดับประเทศมิสแกรนด์ไทยแลนด์ และขอแสดงความยินดีกับน้องบิวตี้-ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล สาวน้อยอายุ 18 ปี ดีกรีนักเรียนนอก กำลังศึกษาระดับปริญญาตรี ณ ประเทศอังกฤษ ที่สามารถคว้ามงมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 ไปครอง
บิวตี้-ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล มิสแกรนด์กำแพงเพชร
เสียงหาย
เอสไปไหนฮะ
อุ้ยคุณแม่ เสียงหาย
เออ ไม่มันเป็นsignature ของหนูลูก ดีแม่ชอบไวรัล
แม่เมื่อกี้คือไม่ได้นัดนะหายจริง
โอเค
ก็ดีใจมาก แล้วก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการทุกคน แล้วก็แม่โยพีบีมิสแกรนด์กำแพงเพชรที่ เห็นศักยภาพของบิวตี้แล้วก็เลือกให้หนูได้มงมิสแกรนด์กำแพงเพชรวันนี้ค่ะ
แต่จะบอกว่า เมื่อกี้ยืนประกบหลินอะ
ไม่ตายนะ
ไม่ตาย
ไม่ตายหลินแอน มีความเหมือน ฝาแฝดอะ จริงๆ เหมือนฝาแฝด ใดๆก็อยากจะเนี่ยแหละ ให้น้องกำแพงเพชรเนี่ย ไปให้ไกลที่สุด ดันสุดๆ แน่นอน
อย่างที่บิวตี้เคยให้สัมภาษณ์ทุกสื่อ บิวตี้พยายามเป็นเด็กและผู้หญิงที่น้ำไม่เต็มแก้ว ไม่ว่าบิวตี้จะต้องฝึกอะไรเพิ่มนะคะ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเข้ามา แม้ว่าจะเยอะขนาดไหนเนี่ยบิวตี้สู้แน่นอนค่ะ แล้วก็ จะ สัญญากับแม่โยเลย แม่โยเลือกบิวตี้มาแล้วก็เปิดประตูแน่ค่ะกำแพงเพชร หนูก็ดำหนูมีชูชีพค่ะหนูพกดำลงไปด้วยแม่
เป็นไง ก็รู้สึก 6 วันนะ ถ้าจะไม่6วันเนี่ยแสนกว่าบาทแสนเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าแสนกว่าบาทพอดีทางทีมมาหาคิดคร่าว
แปลว่าหลังจากนี้จะต้องทำยอดหนักกว่าเดิมไหมคะ
คุณแม่ก็ต้องหนักกว่าเดิมสิคะ แล้วก็สัญญาว่าจะพยายามให้เต็มที่ทุกๆแคมเปญ ไม่ว่าบอสปะปานวัดจะมาสักกี่แคมเปญ หนูมิสแกรนด์กำแพงเพชร 2025 เนี่ย ก็จะเต็มที่ค่ะ
น้องเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์
เป็น influ อยู่แล้วด้วย
ค่ะก็รีวิว beauty ทั่วไปเลยค่ะ ใช่
ปรับเรื่องการลด ช่วงบ่าก็จะให้ลดอีกแต่อย่างอื่นผิวพงผิวพรรณเราไม่ติดเพราะน้องมีความเป็น star น้องมีความเป็นดาราเพราะฉะนั้น เป็นได้เป็นแน่นอนค่ะ
คุณแม่ไม่ว่าจะลูกทุ่งไทยสากลบิวตี้ร้องได้หมดค่ะ
หนึ่งแมตช์ได้ไหม
ต้องลองแล้วล่ะค่ะ
โชว์เออโชว์สักหนึ่งแมตช์ขอโชว์หนึ่งแมตช์
อ่ะ
ให้ request ดีกว่าว่าอยากให้ร้องประเภทไหนแนวไหน
ได้หมดเลยเออ
ลูกทุ่งเลยค่ะ
ลูกทุ่ง
ลูกทุ่งลูกทุ่ง
ฮักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไง แล้วจังใดคือมาเป็นลายต่างสิบสี่ห้าผู้สาวสี่ห้าสิจับมือกันอย่างว่าสั้นว่าหัวใจสวอยน้องบ่หัวสางแต่สิว่าไปกันบ่ได้
อ่ะพอลูกเท่านี้
เออ
อ่ะพอลูกเท่านี้
แล้วที่สำคัญแล้วที่สำคัญภาษาก็ไม่คล่องถูกไหมคะ
เออ
แน่นอนค่ะ
อ่า
โอเค สักนิดนะคะแม่
เออ
Hi, I'm Beauty ศุภิสรา วัฒนากิจไพศาล and I'm the Miss Grand กำแพงเพชร 2025
เออ
โอ้ยรู้สึกแบบว่า <laughs> ไม่ได้บัฟนะ
เออ
แต่ต้องรอดูค่ะ
กรุงเทพยังไงนะกรุงเทพยังไงนะปีนี้
เอาจริงๆนะก็คือกรุงเทพเนี่ยต้องบอกก่อนจริงๆเพื่อนก็จะทำกรุงเทพเป็นผู้ดูแล แต่ทีเนี้ย พอเพื่อนไม่อยู่แล้วเราก็ไม่ได้
อืม
น้องๆก็ไม่ได้อยู่ในบ้านเนาะตอนนี้ที่ดูแลที่ช่วยผลักดันตามที่เพื่อนบอกก็คือจะมีชุมพรกับพิจิตร
อื
อันนี้เราพูดไว้ตรงนี้เลย
ม
เราจะเดินไปด้วยกัน
เราจะเดินไปด้วยกันไม่ว่า คนใดคนหนึ่งเข้าไปลึกขนาดไหนเราจะยินดีด้วย นะก็เราก็อยากจะบอกว่านี่แหละตัวตึงของกำแพงเพชรแล้วก็ตัวตึงไทยแลนด์ค่ะ
แต่ภาคกลางก็คือเราเต็งจ๋าเลยตอนนี้
ก็คิดว่ามั่นใจนะว่าเต็งเพราะว่าในเรื่องของ business ในเรื่องของการทำแคมเปญต่างๆของกองเนี่ยน้องเขาค่อนข้างทำได้ดีแล้ว เพิ่งจะไปเปิดประวัติดูเมื่อกี้
ยังไงคะ
น้องเขากำลังจบปริญญาตรีกับที่อังกฤษ
ว้าย
Miss Net ค่ะ
ว้ายโดยตรง
เลิศเลิศแน่นอน
จะเพิ่งจะดูเพราะว่าเพื่อนที่ทำเนี่ยครีเอทีฟเนี่ยฮิปโปเนี่ยคือด้วยความโยไม่ได้เป็นกรรมการ
ค่ะ
ฮิปโปเขาจะสกรีนทุกอย่าง ทีมคือทีมหลังบ้านเขาไม่รู้ยันคะแนนไม่รู้ ยันอะไรนะ พวกการเบื้องหน้าเบื้องอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลย มันบอกให้เดินก็เดินอ่ะให้บอกมันบอกให้พูดอย่างนี้ก็พูดเอาพูดตาม เพราะเราไม่เคยอย่างเงี้ย
น้องบิว
Hi, I'm Beauty Supisara Wattanakitpaisan, Miss Grand Kamphaeng Phet 2025. Today, I can be the one who get the crown. I'm so excited and so delighted to get this crown. I promise you guys I will do my best and try my best in Miss Grand Thailand 2025. I wish you guys cheering me
เออ
and enjoy in Miss Grand Thailand 2025. Thank you.
จริงๆบิวตี้
จริงๆก็แค่สองค่ะไทยกับอังกฤษใช่ แต่อย่างอื่นถ้าอยากจะให้พูดก็เดี๋ยวไปเรียนให้ได้ค่ะ
โอ้ยรู้สึกดีใจอ่ะ
เอาสิบิวตี้ขิงอีก
รู้สึกดีใจ
76 จังหวัดหน่อยค่ะ
เออเออ
อ่ะ
ถึงหนูจะอายุ 18 ถึงพี่ๆจะมองว่าหนูเด็กหรือหนูใหม่หรืออะไรก็ตามแต่ระวังนะคะ ไฟแรงนะคะเด็กอ่ะ
เออ
เออ
พี่หลิน
พี่หลินเป็นพี่
อ๋อ
ฝาแฝดอะไรอย่างเงี้ย
หลินเลยค่ะ
คือดีใจมากเพราะว่าบิวก็ชื่นชอบบิวตี้ชื่นชอบพี่หลินอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมีคนบอกว่าแบบคล้ายคลึงกัน คือดีใจมากๆ แล้วก็
เอ้ย
หนูอาจจะมงต่อพี่หลินก็ได้นะคะ
เออ
อยากบอกว่าถ้าเพื่อนออกมาเมื่อไหร่เพื่อนเห็นตรงเนี้ยเธอวันนี้จะทำสำเร็จละ บอกเลย นี่คือลูกสาวเธออีกหนึ่งคนนะเออล่าสุดคือบอกว่าเดี๋ยวต้องพาไปไหว้แม่แอนนาละ <laughs> เดี๋ยวพาไปสวัสดีแม่แอนนาก่อนเพราะว่าแม่แอนนาเขายังนั่งเป็นครีเอทีฟอยู่ข้างหลังอยู่ไง
เออ
เขียนจดหมายตลอดเลย สำหรับตัวโยนะคะบอสก็ อยากจะที่โยมองอ่ะ โยเชื่อว่าทัดใจบอสแน่นอน ต้องขายของเก่ง
อืม
ก็สัญญาจะลองดูนะ อันนี้ยังไม่รับปากแต่คิดว่าก็ไม่ยาก อยากจะทำแคมเปญ ขายน้ำพริกของบอสเนี่ย
เออ
ประมาณสัก15 วัน1 ล้านอะไรเงี้ย
แล้ว
ก็จะลองดูนะคะ พูดไว้ก่อนแต่ไม่รู้ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่คิดว่าจะอาจจะทำได้ คิดว่านะ
ถ้าแม่โยบอกมาขนาดนี้บิวตี้ก็ต้องสู้เท่านั้นค่ะ
พอมั่นใจในเรื่องออนไลน์เราเจ๋งพอสมควรค่ะ
ก็ปะปานวัดค่ะเอ็นดู บิวตี้คนนี้ด้วยนะคะ หนูสัญญาว่าหนูเข้ากองไทยแลนด์แล้วเนี่ย หนูจะเป็น number one ให้ป๊าป๊าในเรื่อง Beauty Body Brand และ Business ได้อย่างแน่นอนค่ะป๊าป๊าค่ะ ฝาก ป๊าป๊าแล้วก็พี่ๆ ในกอง Miss Grand Thailand เอ็นดูหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เบต้านิวครบสดทุกข่าว